สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูบรรยากาศร้านกันนะครับวันนี้ก็จะมีงานซักชุดภายในทั้งแบบธรรมดาและก็แบบเต็มระบบรวมถึงงานซักพรมอย่างเดียวซักเบาะอย่างเดียวเดี๋ยววันนี้พามาดูงานด้านในกันก่อนนะจะเป็นงานเกี่ยวกับงานสปาเบาะเดี๋ยวมาดูคันแรกก่อนเลยนะครับรถ Maserati นะคันนี้เป็นเบาะชุดนี้นะครับลูกค้าเอามา repair เบาะนะครับจริงๆหนังไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแต่ว่าตัวฟองน้ำด้านในเนี่ยมันทรุดพอมันทรุดเนี่ยตัวหนังมันก็จะไปปะทะกับตัวเม็ดนวดด้านในตัวฟองน้ำนะครับมันก็จะทำให้เป็นปุ่มๆตรงนี้แล้วก็สปาตัวเบาะแล้วก็เปลี่ยนตัวฟองน้ำให้นะครับตอนนี้ repair เสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวรอประกอบแล้วก็ส่งมอบลูกค้าตอนเย็นนะครับสำหรับรถ Maserati คันนี้ ถัดมาจะเป็น Mercedes-Benz นะครับคันนี้ก็สปา repair เบาะเหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นหนัง PVC สำหรับเบนซ์รุ่นนี้นะครับหนังมันลอกนะครับตรงปีกเบาะซึ่งเป็นปกติอยู่แล้วพวกหนัง PVC เวลาลอกเนี่ยมันจะลอกมาเป็นแผ่นๆนะครับอันนี้ลูกค้าก็เปลี่ยนหนังเฉพาะจุดแล้วก็พ่นปรับโทนสีนะครับให้โทนสีหนังเนี่ยมันเท่ากันนะครับเดี๋ยวก็รอส่งมอบเย็นนี้เหมือนกันนะครับงานใกล้เสร็จแล้วถัดมาก็จะเป็น CRV เบาะ CRV คันนี้มาสปานะครับเดี๋ยวพามาดูใกล้ๆนะสปาเบาะสำหรับเบาะหนังที่เป็นรอยแตกแบบนี้แล้วก็สีถลอกแบบนี้นะครับเราสามารถพ่นซ่อมได้นะครับอย่างนี้นะ เราสามารถพ่นซ่อมได้ก็ใครที่มีปัญหาเบาะหนังสีลอกแบบนี้นะฮะถ้าลักษณะแบบนี้จะเป็นเบาะหนังแท้ถ้าหนังแท้เนี่ยเวลามันลอกเนี่ยมันจะเป็นดำๆด้านในแบบนี้นะครับเราสามารถใช้สีเคลือบหนังเนี่ยพ่นเคลือบได้ปิดรอยแตกรอยถลอกพวกนี้ได้นะครับมันก็จะกลับมาเป็นเหมือนใหม่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็คันนี้ถ้าเป็น CRV นะซักชุดภายในเต็มระบบนะครับพร้อมซีลตัวถังบอดี้รอบคันนะครับเราจะถอดแกะชิ้นส่วนออกแบบนี้เลยนะครับแกะพวกเพดานหลังคากับพลาสติกแผงข้างประตูเหลือแต่ชุดคอนโซลหน้าอย่างเดียวนะครับชิ้นส่วนอื่นๆภายในตัวรถเนี่ยเราถอดออกทั้งหมดเพื่อที่จะทำความสะอาดล้างน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับและพอเราถอดออกแบบนี้แล้วเนี่ยเราจะเห็นหมดเลยนะว่าบอดี้ภายในเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วเวลาเรา test น้ำเนี่ยพอเราเห็นจุดที่น้ำมันซึมเข้ามาแม้กระทั่งแค่ซึมเข้ามานะครับเราก็จะมองเห็นถึงเวลาเรา test น้ำต่อให้น้ำมันไม่ได้ไหลเข้ามาเป็นแบบว่าเยอะๆเนี่ยเราก็สามารถเช็คได้นะครับว่าน้ำมันซึมเข้ามามากน้อยแค่ไหนแล้วก็ทำการแก้ไขให้ลูกค้านะครับตรงจุดบอดี้ที่มันเกิดอาการซึมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกตามตะเข็บพวกนี้ นะครับเราก็จะใช้ยูรีเทนเนี่ยซีลให้ย้ำนะครับว่าเราใช้ยูรีเทนซีลให้นะครับไม่ใช่เป็นซิลิโคนที่ใช้ซีลกันซึมทั่วๆไปนะครับยูรีเทนเนี่ยมันจะทนความร้อนได้ดีกว่านะครับจริงๆมันมีมาจากโรงประกอบรถยนต์อยู่แล้ว ทีนี้พอเวลาเราจะซีลให้ลูกค้าเนี่ยเราก็จะใช้ตัววัสดุเดียวกันกับที่มาจากโรงประกอบรถยนต์เลยนะครับซึ่งเป็นยูรีเทนตัวนี้นะครับซีลให้แล้วก็เก็บรายละเอียดให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับคันนี้ถอดแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ นำพรมไปซักแล้วเหลือรอคิวซักเบาะล้างชุดกับพลาสติกแผงข้างประตูคอนโซลนะครับคันนี้ทำชุดภายในเต็มระบบมีปัญหาน้ำซึมเข้าในห้องโดยสารเหมือนกันนะครับเดี๋ยวรอช่างรอคิว test น้ำสักครู่เพราะตอนนี้คิวติดอยู่ประมาณ 2-3 คิวนะครับที่ทำชุดภายในเต็มระบบแล้วก็เช็คจุดน้ำเข้านะ